อยากจะลบหมุดปักบน Google Maps ทำยังไง คลิปนี้ไปดูวิธีการกันครับผม รอบรู้กับ Google Maps อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด กับผมนายนิว เจ้าของเพจ Google Maps ใช้เป็นประโยชน์เยอะ วันนี้นะครับก็คือจะมาพูดถึงคำถามหนึ่งที่มีคนถามมาค่อนข้างเยอะคือวิธีการลบหมุดปัก ของธุรกิจออกไปจาก Google Maps ทำยังไงนะครับ เป็นคำถามหนึ่งที่มีเข้ามาถามอยู่เรื่อยๆนะผม เพราะว่าปัญหาแล้วก็วิธีการแก้ไขมันค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนและ detail เยอะมากนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอเกริ่นอีกทีนึงก่อนว่า Google Maps ณวันนี้นะผมมันเกิดขึ้นมาจาก สอง ระบบนะครับผม ระบบแรกชื่อว่า Google My Business ความหมายคือเป็นระบบที่ให้เจ้าของธุรกิจเนี่ยหรือแอดมินหรือนักการตลาดนะครับผมมาสร้างหมุดปักลงบนแพลตฟอร์มของ Google My Business มีการต้องรอการ Verify ผ่านจดหมายหรือผ่านวิธีการอื่นๆใดๆก็ตามนะครับผม สุดท้ายเนี่ยเมื่อยืนยันแล้วเนี่ยคุณก็จะได้ได้เป็นเจ้าของหมุดปักอย่างแท้จริงนะครับผม อีกวิธีหนึ่งคือจะเรียกว่าวิธี Local Guide นะครับหรือว่า Google Local Guide นะครับ ซึ่งวิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายกว่าวิธีแรกนะผม แต่ว่าการสร้างหมุดปักก็อาจจะได้ข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์มากนัก แล้วก็ยังเป็นหมุดที่ยังไม่มีเจ้าของที่แท้จริงนะผม Google Local Guide ก็คือการที่ใครสักคนหนึ่งมี Gmail นะผมหรือมี Google Account เนี่ยสามารถไปกดเพิ่ม สถานที่ที่ขาดหายไป แล้วก็ใส่ข้อมูลชื่อร้านที่อยู่เบอร์โทรที่ตั้ง แล้วรอระบบมัน approve สักประมาณอาจจะหนึ่งวัน สามวัน เจ็ดวันอย่างเงี้ยนะครับผมหมุดก็จะปรากฏขึ้นได้เป็นแผนที่ Google Maps นะครับผม ทุกวันนี้หมุดที่เราเห็นอยู่บน Google Maps เนี่ยเกิดขึ้นมาจาก สอง ระบบนี้ทั้งนั้นเลยคือทั้ง Google My Business และจากฝั่งของ Local Guide นะครับผมแม้ว่าคุณจะทำหมุดด้วยวิธีไหนเนี่ยวันนี้จะมาสอนวิธีการลบหมุดกัน ซึ่งมันจะมีความยากความง่ายแตกต่างกันขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์มที่คุณทำไว้นะครับผม อันดับแรกจะพูดถึงแพลตฟอร์ม Google My Business หน่อย ถ้าเกิดคุณได้ทำหมุดผ่าน Google My Business เป็นเจ้าของหมุดอยู่แล้วหมุด Verify แล้วอย่างนี้นะครับผมวิธีการเข้าไปลบหมุดก็คือให้ล็อกอินนะครับผมเข้าไปที่ระบบหลังบ้านที่ เอ่อ ยู อาร์ แอล นี้เลยครับผม google dot com slash business แล้วล็อกอินด้วยอีเมล Gmail ที่คุณมีอยู่นะครับผมเข้าไปในระบบหลังบ้าน พอเข้าไปแล้วเนี่ยก็ไปเลือกโปรไฟล์ร้านที่คุณจะแก้ไขนะครับผมแล้วก็เข้าไปที่แท็บซ้ายมือนะครับผมมันจะมีคำว่า ข้อมูลหรือภาษาอังกฤษใช้ว่า info นะครับผมไปที่แท็บแท็บนี้นะครับผมพอเข้าไปเนี่ยให้มองฝั่งขวามือนะครับผมมันจะมีคำว่าปิดธุรกิจนี้ใน Google นะผมอันนี้ผมพูดใน แพลตฟอร์มที่เป็นภาษาไทยนะครับผมมันจะมี choice ให้เลือกอีกสาม choice ด้วยกันนะครับผมสาม choice นั้นก็คืออันแรกนะครับผมทำเครื่องหมายเป็นปิดชั่วคราวนะครับผมอันที่สองตั้งสถานะเป็นปิดถาวร และอันที่สาม นำข้อมูลออก สาม choice เนี่ยเป็น choice ที่สามารถสั่งปิดได้ แต่ว่ามันจะมีสถานะที่แตกต่างกัน ผมจะมาอธิบายแต่ละสถานะให้คุณฟังอีกทีนึงนะครับผม กรณีที่คุณเนี่ยเปิดธุรกิจอยู่แล้ว แต่ว่าต้องจำเป็นต้องปิดชั่วคราวนะครับผม เช่นอ่าอย่างสถานการณ์ช่วงนี้มีโควิดนะครับผม ภาครัฐมีมาตรการให้ช่วยปิดบริการบางบางธุรกิจบางสถานที่นะครับผม คุณก็สามารถมากดตรงทำเครื่องหมายเป็นปิดชั่วคราวตรงนี้ได้นะครับผม เมื่อคุณทำกดไปแล้วเนี่ยหมุดของคุณนะผมเวลาที่ลูกค้า search มาเจอหรือว่าใครมาดูเนี่ยมันจะมีขึ้นคำว่าปิดชั่วคราวอย่างเห็นตัวอย่างนี้เนาะอันนี้เป็นร้านร้านสปานะผมนวดแผนไทยอย่างนี้นะครับผมมันก็คือโชว์คำว่าปิดชั่วคราวเพื่อให้ลูกค้ารู้ว่าอ่ะร้านเนี่ยยังอยู่นะแต่ช่วงนี้ปิดชั่วคราวอยู่ประมาณนี้นะครับผมซึ่งเวลาที่คุณอยากจะกลับมาเปิดใหม่เนี่ยก็คือเข้าไปที่ หน้า dashboard หรือบ้านเหมือนเดิมแล้วไปกดเปิดอยู่ได้นะครับผม แบบที่สองนะครับก็คือตั้งสถานะเป็นปิดถาวรหมายเลขสามนี้นะครับก็คือเป็นการบอกว่าธุรกิจคุณได้ปิดตัวลงแล้วหรือปิดกิจการแล้วแต่ลูกค้ายังพอที่จะ search มาและเจอธุรกิจคุณอยู่ได้นะครับผมเมื่อตั้งค่าเป็นปิดถาวรเนี่ยหน้าตานะครับจะออกมาประมาณนี้ก็คือเมื่อลูกค้า search หาธุรกิจคุณเนี่ยมันจะขึ้นคำว่าธุรกิจเนี้ยปิดถาวรอยู่นะครับผมซึ่ง การโชว์ผลการค้นหาตรงนี้ก็จะลดน้อยลงด้วยหมายความว่าลูกค้าจะ search เจอแต่ว่าโอกาส search แล้วเจอเนี่ยก็จะยากกว่าเดิมคือมันมันจะลด reach ลดการมองเห็นลดลงนะผมแต่ลูกค้ายัง search มาเจอได้เพื่อทำให้ลูกค้ารู้ว่าอ๋อร้านนี้นะ เออฉันเคยไปใช้บริการกำลังจะไปวันนี้อีกทีนึงสมมติเป็นร้านอาหารนะครับผมแล้วอ้าว ปิดถาวรแล้วเหรอเสียดายจังไม่ได้ไม่ได้ไปกินเลยว่าจะไปกินวันนี้สักหน่อยก็ก็ทำให้รู้ว่าโอเคปิดแล้วนะผมนี่คือปิดถาวรนะครับ อันสุดท้ายนะผมเลขสี่นะครับผมนำข้อมูลออกนะผมนำข้อมูลออกตรงนี้หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า remove listing นะครับมันคือการลบหมุดออกอย่างถาวรนะผมแบบออกไปจากระบบของ Google Maps เลยนะผมพอดีมันเป็นศัพท์ของทาง Google เขานะครับผมใช้คำว่านำข้อมูลออกคือหมายความว่าลบล้างระบบของแพลตฟอร์มของข้อมูลของคุณเนี่ยออกไปเลยจาก Google Maps นะครับผมซึ่งเวลาคุณกดไปแล้วเนี่ยมันก็จะมี pop up เด้งขึ้นมานะผมแล้วก็มีข้อความประมาณนี้อยู่ว่านำข้อมูลจุดๆๆออกจากบัญชีไหมนะครับผมมันจะขึ้นมาว่าข้อมูลทางธุรกิจที่เกี่ยวข้องจะยังคงปรากฏบน Google Maps Google Search และที่อื่นๆใน Google นะครับผมหากคุณปิดกิจการให้ทำเครื่องหมายเป็นปิดถาวรก่อนอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็จะจะแจ้งว่าข้อมูลต่างๆเนี่ยไม่สามารถกู้คืนได้นะครับผมหากคุณเปลี่ยนใจเนี่ยคุณโอนความเป็นเจ้าของให้คนอื่นแทนก็ได้นะครับผมแล้วก็จะบอกแจ้งอีกว่าเอ่อมันจะลบทั้งรูปภาพโพสต์วิดีโอรีวิวทุกอย่างที่เคยมีบนหมุดเนี่ยออกไปหมดเลยนะครับผมนี่คือเป็นการแจ้งเตือนนะครับผมให้รู้ว่าข้อมูลทุกอย่างที่คุณเคยมีอยู่เนี่ยมันจะหายไปหมดถ้าคุณแน่ใจว่าต้องการลบออกจริงๆนะผมก็กดกดปุ่มอีกทีหนึ่งคำว่านำออกตรงนี้ได้เลยนะผมมันก็จะ ระบบก็คือจะลบข้อมูลออกไป แต่ก็คือไม่ได้ออกไปแบบกดปุ๊บออกปั๊บไม่ใช่งั้นแล้วนะครับ อาจจะใช้เวลารอสัก ผมไม่แน่ใจ ห้า วัน เจ็ด วัน สิบ วันเป็นไปได้นะผม เพื่อที่จะทำให้เมื่อปรับฐานข้อมูลแล้วเนี่ยธุรกิจคุณก็จะ search หาไม่เจออีกเลย ตรงนี้จะมีข้อสังเกตนิดนึงก็คือ ระหว่างเลือกปิดถาวรหรือเลือกเป็นนำข้อมูลออกเนี่ย เราควรจะเลือกแบบไหนดีนะผม ถ้าธุรกิจคุณเนี่ยเคยเปิดมาแล้วเป็นเดือนๆเป็นปีๆนะครับผม เปิดมายาวนานจนลูกค้าเคยมากินเคยมาทานเคยสมมติเป็นร้านอาหารนะเคยมากินมาทานมาใช้บริการอยู่บ่อยๆเนี่ย แล้ววันหนึ่งคุณเกิดปิดกิจการเจ๊งมาแล้วเนี่ยนะครับผม คุณอาจจะมาเลือกเป็นปิดถาวรก่อนก็ได้ สัก สิบห้า วันหรือ หนึ่ง เดือน เพื่อให้ลูกค้าที่ยังไม่รู้ว่าร้านคุณปิดเนี่ยเขา search มาพิมพ์หาใน Google มา แล้วมาเจอข้อมูลคุณมันยังขึ้นคำว่าปิดถาวรใช่ไหมครับเขาจะได้รู้ว่าอ๋อร้านนี้ปิดแล้วนะ จะได้ไม่ต้องมาอีกไม่ไม่ต้องมาให้เสียเวลา แล้วก็จะได้รับรู้ว่าธุรกิจคุณปิดแล้ว แต่ถ้าเกิดคุณเอาออกไปเลยอ่ะสมมตินะ วันนี้ปิดกิจการ สิ้นเดือนพอดีเลิกเช่าเลิกเซ้งทุกอย่างแล้วเอาออกไปเลยเนี่ยบางทีมันจะมีปัญหาว่าถ้าคุณไม่เคยตั้งค่าเป็นปิดถาวรแล้วคุณเอาเอานำข้อมูลออกไปเลยเนี่ย ปัญหาก็คือลูกค้าบางทีเนี่ย search มาแล้วหาไม่เจอ search แล้วก็เข้าใจไหมคือแบบ search พิมพ์คำนี้พิมพ์ชื่อร้านมาเฮ้ยหาไม่เจอ ตกลงมันฉันพิมพ์ผิด สะกดผิดหรือเปล่าลองพิมพ์ใหม่หาก็ไม่เจออีกอย่างเงี้ยลูกค้าจะสับสนมากกว่าเพราะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วธุรกิจคุณมันมันยังไงมันยังอยู่ไหมย้ายที่อยู่ไปที่อื่นหรือเปล่าหรือเปลี่ยนชื่อกิจการหรือหรือไปที่จังหวัดไหนแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ถ้าคุณโชว์ว่าให้เป็นปิดถาวรก่อนสักสิบห้าวันหนึ่งเดือนเนี่ยมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยรับรู้ว่าอ๋อร้านนี้ปิดแล้วแล้วพอผ่านไปสักเดือนนึงคุณอาจจะเข้ามาเปลี่ยนเป็นกดนำข้อมูลออกก็ได้เพราะอันนี้คือเป็นการล้างระบบเลยนะผมอีกทีหนึ่งซึ่งการนำข้อมูลออกเนี่ยก็คือถือว่าเอ่อเป็นการเหมือนว่าจบสิ้นการทุกอย่างนะผมข้อมูลที่เคยมีทั้งหมดรีวิวทั้งหมดรูปภาพทั้งหมดหายหมดเลยนะผมเหมือนเท้าล็อตดีดนิ้วนะครับสามารถที่จะดีด ข้อมูลของคุณเก้งไปได้หมดเลยนะผมแต่ว่าอย่างที่บอกไปนะขอย้ำว่า ข้อมูลทางธุรกิจที่เกี่ยวข้องจะยังคงปรากฏอยู่ใน Google Maps Google Search อาจจะปรากฏอยู่สักประมาณ ห้า วัน เจ็ด วัน สิบ วันเงี้ยเป็นไปได้นะผมก่อนที่ Database ของมันจะปรับใหม่ทีนึงแล้วถึงจะล้างออกทั้งหมดนะครับผม แบบที่สองนะครับผมการลบหมุดแบบ Local Guide นะครับผม Local Guide คืออะไร ความหมายก็คือหมุดปักหมุดนั้นน่ะยังไม่รับการยืนยันธุรกิจ หรือยังไม่ได้รับการ verify นะผมหรือตัวคุณน่ะตัวคนแจ้งน่ะไม่ได้เป็นเจ้าของหมุดโดยตรงนะครับผมหรือหมุดนั้นน่ะยังไม่มีเจ้าของเนี่ย คือมันมีได้หลายสาเหตุมากนะครับผมการลบหมุดแบบนี้จะค่อนข้างจะใช้เวลาและมีปัญหาเยอะที่สุดนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่หมุดไม่มีเจ้าของ หรือตัวคุณไม่ได้เป็นเจ้าของโดยตรงเนี่ยการจะแจ้งลบหมุดตัวใดหนึ่งออกไปจากระบบเนี่ยมันเลยต้องใช้อัลกอริทึม อันหลากหลายของ Google เนี่ยในการพิจารณาว่าหมุดหมุดนั้นเนี่ยสมเหตุสมผลไหมที่จะมีใครสักคนหนึ่งกดลบมันออกไปนะผมวิธีการดูหมุดว่าหมุดนั้นอ่ะ verify แล้วหรือยังนะผมก็คือให้ไปที่หมุดหมุดตัวนั้นนะครับ ถ้าเกิดมันมีคำว่าอ้างสิทธิ์ในธุรกิจนี้ หรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า claim this business เพราะว่าหมุดหมุดนั้นอ่ะยังไม่ได้รับการ verify หรือยังไม่มีเจ้าของที่แท้จริงอยู่นะครับผม วิธีการทำนะไปดูกันครับเวลาคุณเข้าไปที่แผนที่ Google Maps แล้วคุณกดไปที่ธุรกิจที่คุณต้องการจะลบนะครับผมให้เลื่อนลงมาอันล่าง มันจะมีคำว่าแนะนำให้แก้ไขนะผมเป็นปุ่มอยู่ แล้วก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันจะใช้คำว่า suggest and edit นะผมให้คลิกที่ปุ่มนี้นะครับผม แล้วมันก็จะเด้ง pop up ขึ้นมาเป็นกล่องกล่องหนึ่งนะครับผมมีสอง choice ให้เลือกนะครับผมให้เลือก choice ล่างนะครับผมคำว่าปิดหรือนำออกนะครับผมพอกดเลือกปิดหรือนำออกไปปั๊บเนี่ย มันก็จะมีเป็น choice ให้คุณเลือกนะครับผมประมาณแปดสาเหตุแปดเหตุผลนะครับผมที่ว่าคุณอยากจะลบหมุดเนี่ยด้วยเหตุผลอะไร ซึ่งคุณต้องเข้าใจก่อนว่าการลบหมุดตรงเนี้ยมันเหมือนคุณเป็นคนนอกที่ไม่ใช่เจ้าของหมุดที่ยืนยันแล้วเข้าไปแจ้งลบหมุด ฉะนั้นมันจะต้องถามหาเหตุผลว่าคุณมีเหตุผลที่ ดูสมเหตุสมผลไหมที่จะไปแจ้งลบหมุดหมุดนั้นนะครับผมถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะใช้ภาษาคำบรรยายประมาณนี้นะครับผม แปดเหตุผลด้วยกัน จะเห็นว่าข้อ หนึ่ง และข้อสองเนี่ยปิดชั่วคราวกับปิดถาวรเนี่ยอันนี้จะคล้ายๆกับที่ผมพูดไปแล้วเมื่อตอนทำผ่าน Google My Business นะผมแต่ก็จะมีเหตุผลอื่นๆอีกให้สามารถกดแจ้งได้นะครับผมขอยกตัวอย่างมาที่หน้าจอจริงเลยกันนะครับผมสมมติเข้าไปที่ ห้าง Happy Land แล้วกันนะผมอันนี้คือกดเป็นตัวอย่างนะไม่ได้กดจริงนะผมกดเข้าไปที่แนะนำให้แก้ไขนะครับแล้วกดคำว่าปิดหรือนำออก คุณจะเจอเหตุผลอยู่แปดข้อ ให้เราดูว่าสิ่งที่เราจะปิดเนี่ยเหตุผลที่เราปิดคืออะไรนะผมผมเจอค่อนข้างหลายเหตุผลนะผมให้ดูเหตุผลที่แท้จริงว่าเราอยากจะปิดธุรกิจเนี่ย ด้วยอะไรนะผมถ้าผมมันซ้ำซ้อนมีหลายอันโผล่ขึ้นมาเนี่ยคุณอาจจะเลือกเป็นคำว่าไม่มีอยู่ที่นี่นะผมก็ดีนะผมเพราะตัวเนี้ยพอกดไปเนี่ยมันก็คือจะทำให้ action ของผลการกดตรงนี้เข้าไปเนี่ยมันจะลบหมุดนี้ออกไปเลยนะผมคือแต่ละ action ที่เหตุผลที่เขาให้เราเลือกมาเนี่ยจะมีผลต่อการกดเนี่ยไม่เหมือนกันนะผมอย่างสมมติว่าคุณกด ปิดชั่วคราวเนี่ยความหมายคือถ้าสิ่งที่คุณแจ้งไปยังระบบ Google ให้รับทราบว่าธุรกิจนี้ปิดชั่วคราวเนี่ยผลของมันก็คือจะขึ้นมาว่าธุรกิจหมุดนี้หมุดนี้เนี่ยต้องช่วงเวลานี้นะปิดชั่วคราวอยู่อย่างนี้นะครับผม ถ้าคุณแจ้งว่าปิดถาวรนะครับเวลา action ของ คำสั่งเนี่ยเมื่อผลอนุมัติ approve ของ Google โผล่มาก็จะแสดงว่าธุรกิจนี้ปิดถาวร ส่วนอันที่สามก็คือไม่มีอยู่ที่นี่ความหมายคือบางทีอาจจะเป็นใช้เทคนิคว่าหมุดมันซ้ำซ้อนเกินไปนะผมหรือว่าหมุดสถานที่เนี่ยไม่มีอยู่จริงก็สามารถกดคำว่า ไม่มีอยู่ที่นี่ก็ได้นะผมแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับถ้าเกิดคุณมีรูปภาพนะผมเป็นรูปหลักฐานเนี่ยสามารถถ่ายรูปด้วยมือถือแล้วกดอัปโหลดตรงนี้ได้นะผมการมีรูปภาพจะทำให้ น้ำหนักการแจ้งของคุณเนี่ยมีมากขึ้นมากกว่าการกดแจ้งเฉยๆนะครับผมถ้าคุณไปเจอสถานที่ที่ ข้อข้อนี้นะครับบุคคลทั่วไปเข้าไปไม่ได้เนี่ย อันนี้อาจจะเป็นเช่นบ้านส่วนตัวนะครับผมหรือเป็นสถานที่ที่เป็น private นะครับผมไม่อนุญาตให้คนนอกเข้าหรือไม่ไม่ควรปรากฏต่อสาธารณะเนี่ยคุณสามารถกดตรงนี้ได้นะครับผมเช่นบางทีอาจจะเจอ บางคนไปตั้งบ้านตัวเองขึ้นมาเป็นหมุดขึ้นมาเนี่ยแล้วคุณคิดว่าเฮ้ยไอ้นี้มันไม่ใช่สาธารณประโยชน์นะครับผมเป็นหมุดที่แบบไม่ไม่ใช่ทำการค้าไม่ได้มีธุรกิจใดๆเป็นบ้านของคนธรรมดาขึ้นมาเนี่ยอาจจะกดตรงนี้นะแล้วกดส่งไปก็ได้นะผมถ้าเหตุผลของคุณคือย้ายไปยังตำแหน่งที่ใหม่แล้วความหมายก็คือร้านนี้เคยอยู่ตรงนี้แต่ว่าตอนนี้ได้เปลี่ยนไปที่ใหม่แล้วเนี่ยคุณกดปั๊บเนี่ยมันจะมีให้เลือกว่าให้แก้ไขตำแหน่งหมายความว่าคุณก็จำเป็นจะต้องย้ายหมุดไปยังตำแหน่งใหม่ที่เป็นที่อยู่ที่ตั้งใหม่ของของตรงนั้นเพื่อให้ระบบเราทราบว่าเอ่อหมุดหมุดเนี่ยเดิมเนี่ยเคยอยู่ตรงนี้ย้ายไปอยู่ตรงไหนแล้วนะผมให้ซูมหาตำแหน่งที่ตรงที่สุดนะครับผมอาจจะเลือกเป็นแบบดาวเทียมก็ได้แล้วหาตำแหน่งที่ ตรงที่สุดแล้วค่อยกดเสร็จนะครับผมทุกการแจ้งแก้ไขนะครับถ้าเกิดคุณได้เพิ่มรูปภาพไปด้วยเนี่ยภาพเนี่ยคือหลักฐานเช่นป้ายประกาศป้ายบอกว่าปิดกิจการนะครับผมหรือป้ายเขียนว่าเซ้งอะไรเงี้ยนะครับผมหรือทำให้รู้ว่าธุรกิจนี้ปิดตัวแล้วเนี่ยการแอดรูปภาพไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้น้ำหนักในการแจ้ง ของคุณเนี่ยมีมากขึ้นนะครับผม เพราะเบื้องต้นเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นระบบ เอ ไอ นะผมที่มาพิจารณาคำแจ้ง ต่างๆตรงนี้นะครับ และเมื่อคุณได้กดแจ้งไปแล้วนะครับผม รอสักประมาณไม่เกินห้านาทีสิบนาทีเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะมีอีเมลมาที่อีเมล Gmail ที่คุณแจ้งเอาไว้นะว่าระบบเนี่ยได้รับเรื่อง ที่คุณแจ้งมาแล้วนะ โดยที่มันจะมีแพลตฟอร์มหน้าตาเนี่ยประมาณอย่างนี้นะครับผม อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามันยังไม่ได้ approve นะมันแค่แจ้งมาว่าระบบได้รับเรื่องที่คุณแจ้งหรือคุณ report ไปแล้วแล้วมันก็คือถึงจะแสดง status ให้เห็นว่า status ของเรื่องที่คุณส่งไปเนี่ยตอนนี้ถึงไหนแล้วนะผมโดยวิธีการสังเกตนะผมให้มาดูตรงนี้ครับมันจะแจ้งในอีเมลจะบอกว่าให้ให้ดูที่ตีกรอบสีแดงนี้ไว้นะผมอันแรกคือชื่อสถานที่ที่คุณแจ้งนะครับผมอันที่สองก็คือสถานะที่คุณเลือกไว้นะครับผมว่า จะปิดสถานที่เนี้ยเหตุผลเพราะอะไร อย่างเช่นในนี้คือผมเลือกว่าไม่มีสถานที่นี้อยู่ อันนี้เป็นลูกค้าจ้างนะครับผมจ้างให้ช่วยลบหมุดนี้ให้ทีหนึ่งนะครับผม แล้วก็ตัวตัวสุดท้ายเนี่ยคำว่าแก้ไขเมื่อวันที่จุดๆเนี่ยคือวันที่คุณได้ส่งคำสั่งแจ้งไป แล้วก็สีส้มเนี่ยเป็นการบอกว่าสถานะตอนนี้ Google เนี่ย รับเรื่องคุณแล้วอยู่ในสถานะอะไรนะครับผม เช่นของผมเนี่ยอยู่ในอยู่ระหว่างการตรวจสอบ หมายความว่าสิ่งที่เราส่งไปเนี่ย Google ขอข้อมูลเอาไปประมวลผลหน่อย โดยพิจารณาละจากปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เพื่อดูว่าสิ่งที่เราส่งไปเนี่ยสมเหตุสมผลไหมนะครับผม ถ้าสมเหตุสมผลเนี่ย เอ่อมันก็จะ approve แล้วก็ส่งอีเมลมาใหม่อีกตัวหนึ่งเพื่อแจ้งเราว่าเผยแผ่แล้ว หรือการแจ้งลบหมุดปักหมุดนี้ไปเนี่ยได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ จากประสบการณ์นะครับผม การแจ้งลบหมุดปักในนามของ Local Guide เนี่ยใช้เวลาพิจารณาค่อนข้างนานนะครับผม อาจจะสั้นหรือนานเนี่ยขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากๆครับ ขึ้นอยู่กับหมุดหมุดนั้นว่าเป็นหมุดที่มีมานานแล้วหรือยัง มีคนใช้อยู่เยอะไหมคำว่าใช้หมายความว่ามีคนพิมพ์ search หา มีคน กดนำทาง มีคนดูรูปภาพ มีคนเข้าไปรีวิว หรือมีปฏิสัมพันธ์กับกับหมุดหมุดนั้นน่ะเยอะน้อยแค่ไหนนะครับผม ถ้ามีเยอะเนี่ย การใช้เวลาในการ approve อาจจะนานหน่อย แต่ถ้าแบบเป็นหมุดที่สร้างขึ้นมาลอยๆ ไร้สาระไม่มีประโยชน์ใดๆ หรือแบบเป็นหมุดปักที่ซ้ำซ้อนเงี้ย โอกาสที่กดแล้วลบทิ้งหายออกไปก็จะมีสูง อีกปัจจัยหนึ่งที่เจอเลยก็คือคนแจ้งอะ เลเวล local guide ของคนแจ้งอะก็เกี่ยวข้องด้วยนะผมเอ่อ Gmail ที่มีเคย เคยรีวิว เคยอัพรูปภาพ เคยให้ข้อมูลต่างๆกับ Google Maps ไปเนี่ย มันจะมีเลเวลเขาเรียกว่าเป็นเลเวลของ Google Local Guide นะผม ถ้าเอ่อจากสังเกตจากการคุยกับเพื่อนมาหลายคนเนี่ย ค้นพบว่าคนที่เลเวลสูงเป็น Local Guide เลเวลสูง โอกาสการกด แจ้งลบหมุดปักหรือแจ้งแก้ไขใดๆเนี่ย โอกาสจะได้รับการ approve เนี่ยจะสูงมากกว่าคนที่มีเลเวลต่ำกว่า แต่ก็ไม่ได้เสมอไปนะผม มันขึ้นอยู่กับหมุดหมุดนั้นด้วยว่าหมุดหมุดนั้นนะมีระดับความสำคัญมากและน้อยเพียงใดนะผม ฉะนั้นต้องบอกก่อนว่าการแจ้งลบหมุดปักในนามของ Local Guide เนี่ยค่อนข้างจะใช้อัลกอริทึมของ Google น่ะคำนวณเยอะมากเพื่อพิจารณาว่าสิ่งที่เราส่งข้อมูลไปเนี่ย มันน่าเชื่อถือเพียงใดใช่ไหมครับ ไม่งั้นลองสังเกตดูนะครับว่าถ้าเกิดระบบมันรับเรื่องปั๊บแล้วเปลี่ยนให้เลยเนี่ย เผื่อเจอเกรียนขึ้นมาเนี่ยโอกาสจะถูกลบหมุดที่สำคัญก็ก็ง่าย ผมลองสมมตินะ ถ้าสมมติมีเกรียนสักคนหนึ่งไปกดลบหมุดปักสยามพารากอนเนี่ยอย่างนี้นะครับ แล้วอีกวันหนึ่ง Google แม่งดันยอม รับรับเรื่องการลบหมุดปักของห้างชื่อดังระดับประเทศเงี้ยจะเกิดอะไรขึ้น มันก็สร้างความเสียหายถูกต้องไหมครับ หรือถ้าเกิดมีเกรียนสักคนหนึ่งมาลบหมุดปักกับวัดที่เป็นวัดสำคัญของประเทศเราอะครับผมเช่นวัดเชตุพนวัดอรุณอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมสมมตินะ แล้ว Google ก็บอกโอ้ยไม่ได้พิจารณาอะไรเลย คนนี้สั่งเรื่องมาไอ้สั่งลบมา แล้วก็อีกวันหนึ่งวันสองวันพิจารณาแล้วลบหมุดปัก มันก็เสียหายครับ ฉะนั้น Google เลยจำเป็นจะต้องใช้อัลกอริทึมที่หลากหลาย เพื่อพิจารณาว่าคำสั่งของคนคนนี้ที่ส่งเข้ามาลบหมุดหมุดเนี่ยมันมีน้ำหนักไหม มันน่าเชื่อถือไหม มันสมเหตุสมผลไหม โดยดูทั้งจากคนคนกดลบว่าเขาให้เหตุผลอะไรมา เขาเป็นเลเวลไหน และหมุดหมุดนั้นเนี่ย มีความสัมพันธ์กับผู้คนในอดีตที่ผ่านมาเป็นไงบ้าง มีคนกดนำทางกดเพื่อดูข้อมูล กดดูรูปภาพอ่านรีวิวมากน้อยเพียงใด ถ้าหมุดหมุดนั้นไม่ให้มี story ไม่ให้มีอะไรเลยเนี่ย โอกาสถูกลบก็จะง่ายขึ้น แต่ถ้าหมุดหมุดนั้นเนี่ยเคยมีคนใช้งานอยู่ต่อเนื่องอยู่บ่อยๆ โอกาสที่จะถูกลบออกไปก็จะช้านะครับผม มาให้ดูตัวอย่างนะครับผม อันนี้เป็นงานลูกค้านะครับที่เขาจ้างผมปักหมุดเป็นอู่ซ่อมรถอยู่ที่ระยองนะครับผม แล้วก็มันจะมีเป็นหมุดที่ซ้ำซ้อนขึ้นมานะครับผม ให้ดูตรงนี้ครับ เวลาคุณได้รับ approve จากระบบมาเนี่ย อีเมลมันจะขึ้นคำว่าเผยแผ่ข้อมูลที่คุณแก้ไขให้กับจุดๆๆก็คือชื่อหมุดนะครับผม อ่าแล้วในอีเมลเนี่ยมันก็จะมีเนื้อหามาว่าประมาณนี้นะครับผม ให้ดูนะครับ มันขึ้นคำว่าหจกอารีออโต้เพย์เนี่ยคือชื่อหมุดนะครับผม ที่ผมได้แจ้งลบหมุดไปเนี่ยเหตุผลก็คือสถานที่ซ้ำกับสถานที่อื่น คือตอนนั้นเนี่ยหมุดหมุดเนี่ยร้านเนี่ยอู่เนี่ยมีหมุดซ้ำกันถึง สามสี่ หมุดเลยนะครับผม แล้วผมก็คือแจ้งลบหมุดออกไป จำได้ว่าสองหมุดแรกเนี่ยแจ้งไปแล้วเนี่ยใช้เวลาประมาณไม่เกินเจ็ดวันเนี่ยลบออกไปได้เลย แต่หมุดเนี่ยเป็นหมุดที่ใช้เวลานานมากนะครับผม คือเห็นไหมครับมันเขียนว่าแก้ไขเมื่อ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกสาม นั่นคือวันที่ผมแจ้งผมแจ้งไปตั้งแต่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันหกสิบสาม แล้วก็เพิ่งได้รับอนุมัติเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด หมายความว่าใช้เวลาประมาณเกือบเกือบหกเดือน เพื่อที่จะ approve คำอนุมัตินี้ ฉะนั้นนี่คือตัวอย่างหนึ่งนะ เพราะว่าการแจ้งลบเนี่ยมันใช้ปัจจัยอัลกอริทึมหลากหลายในการพิจารณาว่าจะลบเร็วลบสั้นอยู่ที่ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับผม นี่คือตัวอย่างของจดหมายอีเมลมาแจ้งว่าได้รับอาการ approve แล้วนะครับ หรืออย่างอีกอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับผมพอดีผมเคยไปเจอเป็นแบบเหมือนเป็นบ้านบ้านคนธรรมดาเนี่ยครับผมแต่ว่าเอามาปักหมุด ให้มันขึ้นมาบน Google Maps แล้วผมก็มองว่าเอ๊ะอันนี้มันบ้านส่วนตัวไม่ควรมาปักหมุด ผมก็เคยแจ้งไปว่าเอ่อ เนี่ยครับ place is private คือสถานที่เนี้ยเป็นส่วนบุคคลนะ ไม่ควรเปิดเผยไม่เคยไม่ควรเผยแผ่เป็นสาธารณะ แล้วผมแจ้งไปเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันยี่สิบ ปรากฏว่าแจ้งไปพอวันที่ สี่ สิงหาคมก็ approve แล้ว นี่คือแปลว่าถ้าหมุดนั้นน่ะไม่ค่อยมีเนื้อหาสาระอะไรเท่าไหร่นัก ผมใช้เวลาแค่วันเดียวในการแจ้งลบไป วันที่ สาม แจ้งไป วันที่ สี่ อนุมัติ นี่คือแจ้งแล้วได้ผลเร็วมากหมายความว่านี่คือกรณีว่าบางหมุดเนี่ยแจ้งไปปั๊บเดียวอนุมัติเลยนะครับผม ฉะนั้นอันนึงที่อยากจะเตือนไว้เลยนะครับผมก็คือถ้าคุณจะทำปักหมุดเนี่ยควรทำผ่าน Google My Business นะครับผม ไม่ควรไปใช้ระบบ Local Guide หรือการใช้ Gmail เนี่ยแล้วพิมพ์คำว่าไปกดคำว่าเพิ่มสถานที่ที่ขาดหายไปแล้วไปเพิ่มข้อมูล เพราะว่าอันนี้ปัญหาจะเจอเยอะ ผมมาเจอลูกค้าค่อนข้างเยอะมากที่เข้ามาติดต่องาน เพราะให้ลบหมุดนะครับผมเป็นหมุดที่ซ้ำซ้อนขึ้นมา แล้วก็เจอปัญหาหมุดซ้ำซ้อนธุรกิจเดียวกันหมุดปาไปสี่อันห้าอันเนี้ยก็เคยเจอนะครับผม ส่วนใหญ่เกิดจากคนที่ปักหมุดไม่เป็นนะครับผม แล้วก็ไป search YouTube หาดูวิธีการทำนะครับผม แล้วผมก็ขอพูดนิดนึงว่าคนสอนปักหมุดวันนี้บน YouTube ที่ทำเป็นคลิปสอนมากมายเนี่ยเกินร้อยละห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมสอนผิดนะครับผมไปสอนคุณด้วยวิธีการปักหมุดโดยการใช้แบบ Local Guide คือการกดเอาล็อกอินด้วย Gmail แล้วไปเพิ่มสถานที่ที่ขาดหายไป แล้วใส่ข้อมูลแค่บางส่วนบางส่วนนะครับผมปัญหาประมาณว่าสมมตินะที่เคยเจอเช่นเจ้าของเปิดร้านมาอยากมีหมุดปักก็หาวิธีใน Google หาวิธีทำยังไงอาจรู้วิธีทำเสร็จแล้วก็เข้าไปปักหมุดปรากฏทำปั๊บวันนี้พรุ่งนี้เอ๊ะไม่เจอเสร็จแล้วก็ไปเรียกลูกเรียกหลานเรียกเพื่อนเรียกหุ้นส่วนมาเฮ้ยเฮ้ยช่วยทำหน่อยช่วยทำหน่อยช่วยทำหน่อยปรากฏว่าลูกหลานเพื่อนหุ้นส่วนมาช่วยกันทำคนละหมุดสองหมุดผ่านไปอีกสัปดาห์หนึ่ง โผล่ขึ้นมาทีเดียวครับห้าหมุดอย่างเงี้ยครับผม <laughs> แล้วก็ไม่เป็นปัญหาเพราะว่าไอ้ห้าหมุดเนี่ยแต่ละคนก็แบบเป็น newbie หมดเลยคือแบบเป็นมือใหม่ทำหมดเลยก็มั่วซั่วข้อมูลสะกดถูกสะกดผิดตั้งตำแหน่งถูกตำแหน่งผิดอะไรเงี้ยครับผมสุดท้ายผมก็ขอแจ้งว่าถ้าจะทำหมุดนะควรทำผ่าน Google My Business นะผมขั้นตอนมาแจ้งนิดนึงนะผมแต่ว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยรอ verify รอจดหมายนะผมพอได้รับจดหมายรหัสยืนยันมาปั๊บมันก็คือจะทำให้หมุดของคุณน่ะขึ้นมาแบบปรากฏแบบสมบูรณ์แบบและสามารถแก้ไขข้อมูลอะไรเงี้ยได้อย่างสมบูรณ์นะผมอย่าไปปักเล่นๆปักมั่วๆนะผมแล้วก็ อย่างที่บอกไปครับ YouTube สอนเรื่องปักหมุดเนี่ยร้อยละห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปมั่วครับ ผมใช้คำนี้แล้วกันว่าสอนสอนผิดนะครับก็เวลาจะเชื่อข้อมูลจากแหล่งไหนก็ขอให้พิจารณานิดนึงว่าคนสอนเนี่ยรู้จริงหรือเปล่า หากคุณสนใจเทคนิคเกี่ยวกับ Google Maps Google My Business แล้วก็ Local Guide นะครับ สามารถติดตามเราได้ทั้งสามช่องทางแพลตฟอร์มนี้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ